พูดเรื่องการดื่มน้ำของคนจีนนะคะว่าแตกต่างจากวัฒนธรรมไทยของไทยเราที่ออยคุ้นเคยยังไงบ้างเนาะของออยเนี่ยนะคะสามีมาอยู่ที่ไทยเป็นหลักเนาะเขาเนี่ยจะเป็นคนปรับตัวซะส่วนมากเรื่องนี้จริงๆอยากจะให้เขามาพูดนะคะแต่ว่าตอนนี้ทำคอร์สสอนภาษาจีนอยู่นะคะก็เลยไม่ค่อยได้มาพูดคุยกันเนาะถ้าเดี๋ยวมีเวลาคลิปต่อๆไปออยจะชวนสามีมาเม้าท์มอยเรื่องนี้เนาะว่าเฮ้ยเขารู้สึกยังไงกับการดื่มน้ำของคนไทยนะแต่ว่าในคลิปนี้เดี๋ยวออยพูดในมุมมองของคนไทยก่อนนะคะว่าเรามองคนจีนดื่มน้ำแล้วกับการที่คนไทยเราดื่มน้ำเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงเนาะสิ่งที่ออยสังเกตได้จากคนจีนนะคะจากสามีชาวจีนจากที่บ้านเขาเนี่ยออยก็สังเกตมาได้ว่าคนจีนเนี่ยเป็นคนที่รักการดื่มน้ำร้อนมาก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 คงจะไม่ใช่ทั้งประเทศแต่ว่าออยว่าส่วนมากรักการดื่มน้ำร้อนมากนะคะ ตอนที่ออยคบกับแฟนของออยใหม่ๆเนี่ย ก็ยังไม่ได้เห็นความแตกต่างอะไรมากอย่างที่บอกเขามาอยู่ที่ไทยเขามีหน้าที่ต้องปรับตัวตามสภาพแวดล้อมตามสังคมไทยเนาะสิ่งที่รับรู้ตอนนั้นมาเขาจะชอบบ่นว่าทำไมคนไทยชอบกินโค้กใส่น้ำแข็งชอบกินเบียร์ใส่น้ำแข็งชอบกินน้ำเย็นตลอดเวลาเลยนะคะเขาก็ถามมาทำไมทำไมนะซึ่งตอนนั้นออยก็ได้ตอบเขาไปด้วยแบบเหตุผลง่ายๆอ่ะก็มันร้อนนะเธอ <laughs> อากาศมันร้อนจะให้ดื่มน้ำร้อนได้ยังไงก็อยากดื่มน้ำเย็นให้มันชื่นใจใช่ไหม10 ปีผ่านมานางก็ดื่มน้ำได้เหมือนคนไทยเลยค่ะก็คือเวลาไปกินอาหารกันข้างนอกใช่ไหมน้ำเย็นมานางก็น้ำเย็นไปนะคะดื่มโค้กใส่น้ำแข็งดื่มเบียร์ใส่น้ำแข็งอะไรเหมือนคนไทยแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งโค้กใส่น้ำแข็งที่ใส่ถุงใช่ป่ะนางบอกว่าชอบมากเวลาไปเที่ยวกันข้างนอกร้อนๆบางทีเราไปเที่ยววัดอะไรเงี้ยเที่ยววัดโสธรเที่ยววัดอะไรงานวัดงานตลาดน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาเนี่ยพอเจอร้านน้ำที่มีโค้กขวดโค้กขวดเครื่องดื่มน้ำอัดลมตั้งๆไว้แล้วก็มีถังน้ำแข็งใหญ่ๆอ่ะนางจะวิ่งเข้าไปหาเลยไม่ถึงขนาดวิ่งนะคะก็รีบเดินเข้าไปหาเลยแล้วก็บอกว่า โค้กใส่น้ำแข็งแก้วหนึ่งเมื่อก่อนจะใส่เป็นถุงหิ้วกันใช่ไหมแต่เดี๋ยวนี้จะนิยมใส่เป็นแก้วแล้วนะคะแก้วใหญ่ๆเลยนะใส่น้ำแข็งอัดไปเต็มๆแล้วก็เทโค้กใส่ลงไปนางชอบโมเมนต์นั้นมาก <laughs> ชอบไปยืนดูแบบยืนดูเขาเทโค้กใส่น้ำแข็งแล้วก็กลืนน้ำลายแหมแรกๆทำมาเป็นบ่นนะคะว่าทำไมคนไทยกินโค้กใส่น้ำแข็งแต่พอนางอยู่มา10 ปีจ้าชอบชอบ อร่อยนางบอกว่าอร่อยโค้กใส่น้ำแข็งตอนไปเดินตลาดน้ำตลาดวัดอะไรอย่างเงี้ยอร่อยที่สุดแล้วนะคะเห็นทีไรต้องเข้าไปซื้อกินทุกทีเลยทุกวันนี้นะคะเวลาไปส่งลูกก็จะแวะเข้าเซเว่นแล้วก็ไปซื้อกาแฟเซเว่นกินแล้วก็จะเป็นอะไรกาแฟเย็นใช่ป่ะกาแฟเย็นก็ใส่น้ำแข็งตอนนี้นางก็กินได้เหมือนคนไทยเลยนะคะส่วนตัวออยนะคะในฐานะที่เป็นคนไทยอยู่ที่ไทยมาตั้งแต่เกิดนะออยก็ชินกับการกินน้ำแบบคนไทยนะคะก็คือกินน้ำเย็นกินน้ำเย็น ที่บ้านเนี่ยต้องกรอกน้ำใส่ตู้แล้วก็แช่เย็นไว้ใช่ป่ะเวลาเราจะกินน้ำเราก็ไปเอาน้ำในตู้มากินใช่ไหมหรือไม่ก็เป็นถังน้ำค่ะตู้น้ำที่เป็นตู้กดน้ำอ่ะที่มีอีกฝั่งนึงน้ำร้อนอีกฝั่งนึงน้ำเย็นไว้ใช่ป่ะแล้วก็มีถังครอบขึ้นไปข้างบนแบบเนี้ยเราก็จะเลือกกดน้ำเย็นมากินนะอันนี้ก็คือความเคยชินของออยมาตั้งแต่แรกพอไปอยู่จีนนะคะออยไม่ได้อยู่นานยาวเป็นปีๆนะแต่ก็อยู่หลายเดือนเลยอะแล้วไปอยู่ในช่วงฤดูหนาวด้วยนะคะตอนที่ออยไปอยู่จีนน่ะเอาจริงๆแรกๆอ่ะออยไม่ชินนะออยเป็นคนติดน้ำเย็นมาตั้งแต่เล็กๆเลยมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะพอถ้าเราได้ไปกินน้ำที่มันไม่เย็นนะคะน้ำเปล่าเวลาเราแบบกระหายน้ำดื่มน้ำที่มันไม่เย็นอ่ะเป็นอุณหภูมิปกตินะไม่ได้แช่เย็นออยจะมีความรู้สึกว่า มันไม่ผ่านลงคออ่ะเป็นเหมือนกันไหม <laughs> รู้สึกว่ามันไม่อิ่มรู้สึกว่ามันไม่ถึงใจรู้สึกไม่มีอะไรผ่านลงคอไปเลยอ่ะมันเป็นแบบนั้นจริงๆนะใครเป็นเหมือนกันบ้างคอมเมนต์มาเม้าท์มอยกันนะคะก็เลยแบบเรียกได้ว่าเป็นคนติดน้ำเย็นเลยแหละจะต้องกินน้ำเย็นแต่ ช่วงเวลาที่ออยไปจีนเนี่ย ออยก็ไม่ได้ดื่มน้ำเย็นนะเพราะว่า มันหนาวอะร่างกายเรามันเหมือนบอกเราอัตโนมัติอยู่แล้วว่าเธอข้างนอกมันหนาวนะเธอกินน้ำอุ่นสิเธอกินน้ำอุ่นแล้วมันจะทำให้ร่างกายเนี่ยอบอุ่นขึ้นใช่เหตุผลที่คนจีนกินน้ำร้อนนะคะเพราะว่ามันสู้หนาวได้มันทำให้ร่างกายเราสู้หนาวได้มันหนาวมากเลยนะ มันหนาวมากขณะที่แบบถ้าคนเมืองร้อนไปอยู่อ่ะออยว่าใช้ชีวิตลำบากแต่ว่าเราต้องดูด้วยว่าคนเมืองหนาวเขาใช้ชีวิตอยู่กันยังไงเขาถึงอยู่รอดมาได้เพราะว่าเขาหนึ่งละใส่เสื้อเยอะอะเรื่องการแต่งกายของคนเมืองหนาวเนี่ยเดี๋ยวออยเอามา พูดอีกทีในคลิปต่อไปนะคะคลิปนี้เอาเรื่องการดื่มน้ำอย่างเดียวก่อน อีกหนึ่งเคล็ดลับจะพูดว่าเคล็ดลับเหรอ คนจีนทุกคนเขารู้กันแต่ว่าคนเมืองร้อนอย่างเราไม่รู้หรอกว่าทำไมเขาสู้หนาวได้นะเพราะว่าเขาดื่มน้ำร้อนนี่แหละค่ะ เขาดื่มน้ำร้อนกันเป็นประจำทุกวันทั้งวันมันก็เลยทำให้ร่างกายต่อสู้กับความหนาวได้ นึกออกปะออยเนี่ยไปแรกๆแน่นอนว่าสามีทุกคนในบ้านเขาก็แนะนำกันว่าให้ดื่มน้ำร้อนนะคะ แรกๆออยก็ไม่ชินหรอกดื่มน้ำร้อนอะจะเป็นดื่มน้ำอุ่นๆก่อนนะคะ คือเขาดื่มกันร้อนจริงๆเลยนะโดยเฉพาะชาเนี่ยคือแบบจะจิบๆให้มันลวกปากเลยอะให้แบบ น้ำร้อนเลยอะแต่ก็ไม่ถึงกับขนาดน้ำเดือดนะคะพอไปอยู่เนี่ยถ้าวันหนึ่งเราไม่ได้ดื่มน้ำร้อนเนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกว่าหนาวแล้วไม่มีแรงไม่มีพลังจะทำอะไรอะนึกออกปะ แต่ถ้าเกิดว่าจิบน้ำร้อนบ่อยๆดื่มน้ำร้อนตลอดเวลาจะเป็นชาอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะมันจะทำให้เหมือนมันสดชื่นอะมันตรงกันข้ามเลยอะค่ะ คืออยู่เมืองร้อนดื่มน้ำเย็นมันจะสดชื่นใช่ป่ะพออยู่เมืองหนาวดื่มน้ำร้อนเช่นเดียวกันอะออยก็ว่ามันสดชื่นขึ้นกระปรี้กระเป๋าขึ้นมีแรงที่จะทำงานคือแบบอุณหภูมิเราสูงขึ้นต่อสู้กับความหนาวได้ดีขึ้นมันก็เลยอยากจะทำอะไรถ้าเกิดว่ามันหนาวแล้วเราไม่ดื่มน้ำร้อนแล้วเรานั่งหนาวอย่างนั้นอะคือมันไม่อยากทำอะไรอะมันอยากจะขดอยู่อย่างนั้นตลอดเวลาแล้วอีกอย่างหนึ่งออยก็คิดว่าคนจีนทางตอนเหนือเนี่ยเขามีช่วงหนาว ยาวกว่าทางตอนใต้นึกออกไหม เขาก็เลยดื่มน้ำร้อนยาวกว่าไล่ต่อลงมาจนถึงฤดูร้อนเลยฤดูร้อนบางคนก็ยังดื่มน้ำร้อนอยู่นะเอาจริงๆแต่ก็อาจจะมีแบบกินไอติมอะไรอย่างงี้บ้างไม่ได้หมายความว่าคนจีนไม่กินไอติมเลยนะฤดูหนาวเนี่ยถ้าเด็กๆหรือว่าวัยรุ่นไปซื้อไอติมกินสักครั้งหนึ่งอะสักครั้งสองครั้งอะเป็นการกินไอติมในความหนาวที่มันก็สนุกอีกแบบหนึ่งนะแต่ว่าเขาจะไม่ทำกันบ่อยเขาจะไม่กินกันบ่อยหน้าร้อนเนี่ยโอเคกินกันบ่อยคงไม่อะไรไม่แปลกหรอกแต่ว่าการกินไอติมในฤดูหนาวออยก็เห็นมีทำกันอยู่บ้างนะจะเป็นการทำเพื่อ เขาเรียกว่าอะไรอะสนุกสนานตื่นเต้นนะแต่เขาจะไม่กินไอติมกันในหน้าหนาวทุกวันทุกวันทุกวันอย่างเงี้ยออยว่าประมาณเดือนละครั้งอะเดือนละครั้งเด็กๆก็จะชอบนะคะเดือนละครั้งสองครั้งไปนั่งกินไอติม ในท่ามกลางหิมะอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมีบ้างแต่ว่าเพื่อสุขภาพ เขาก็จะดื่มน้ำร้อนกันในชีวิตประจำวันแต่ละวันนะคะแล้วก็ของที่ปักกิ่งเนี่ยเวลาไปร้านอาหารนะคะเขาก็จะเสิร์ฟน้ำร้อนก่อนทุกครั้งทุกที่เลย ออยเคยอยู่จีนช่วงหน้าหนาวนะคะก็จะเสิร์ฟน้ำร้อนออยไม่แน่ใจว่าช่วงหน้าร้อนจะเสิร์ฟน้ำร้อนกันหรือเปล่านะเดี๋ยวต้องลองไปใช้ชีวิตอยู่กันทั้งปีนะคงจะได้รู้ว่าช่วงหน้าร้อนเขาเสิร์ฟน้ำร้อนกันหรือเปล่าแต่แน่นอนช่วงหน้าหนาวเสิร์ฟเป็นน้ำร้อนนะคะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยออยเคยขับรถจากปักกิ่งไปจีหลินออยไม่ได้ขับ <laughs> ออยไม่ได้ขับแน่นอนตอนนั้นยังไม่มีใบขับขี่จีนนะสามีนางขับเป็นการเดินทางไกลไปเยี่ยมญาตินะคะจำได้เลยตอนนั้นจี้หมิง ยังไม่ขวบเลยอะขับรถจากปักกิ่งนะคะนั่งกันไป5คนน่ะออยสามีจี้หมิงแล้วก็ เย่เย่ไนไนของจี้หมิงนะคะก็ เดินทางไกลขับรถนานหลายชั่วโมงเลยแล้วก็แวะปั๊มกันบ่อยมากทั้งเป็นปั๊มทั้งจุดพักรถอะไรอย่างเงี้ยในปั๊มจะมีจุดพักรถคล้ายๆปตท. ปั๊มบ้านเราเนี่ยแหละค่ะแต่ออยว่ามันไม่ค่อยครบครันเท่าที่ไทยเราอะนะคะ คือเข้าไปก็จะมีห้องน้ำมีจุดจอดพักรถใช่ไหมแล้วก็มีเหมือนเป็น ร้านขายอาหารร้านขายอาหาร แล้วก็ที่สำคัญที่สุด จะมีตู้กดน้ำร้อนด้วยค่ะ ทุกที่เลยนะที่ไทยไม่มีสิ่งที่ไม่เหมือนที่ไทยคือไม่มีตู้กดน้ำร้อนนี่แหละที่ไทยเราไม่มีตู้กดน้ำร้อนแน่นอนมีใครเขาก็ไม่กินกันใช่ไหมมันร้อนเพราะนั้นขึ้นไปทางตอนเหนือค่ะมันหนาวใช่ไหม ออยว่าปั๊มที่จอดพักรถเนี่ย เขาจะมีที่ให้กดน้ำร้อนฟรีฟรีด้วยกันทุกที่เลยไม่แน่ใจว่าจีนทางตอนใต้มีไหมใครอยู่ทางตอนใต้ๆหน่อยก็มาคอมเมนต์คุยกันเนาะว่าร้านอาหารทางตอนใต้เขาเสิร์ฟน้ำร้อนหรือเปล่าแล้วก็ตามปั๊มที่จอดรถพักรถอย่างเงี้ยเขามีตู้กดน้ำร้อนให้กดฟรีหรือเปล่านะคะออยเคยเดินทางจากปักกิ่งไล่ขึ้นไปทางตอนเหนือจนถึงฮาร์บิน มีตู้กดน้ำร้อนทุกที่เลยทุกปั๊มเลย แล้วก็ร้านอาหารต้องเสิร์ฟน้ำร้อนทุกที่เลย คนจีนชอบดื่มน้ำร้อนกันมากๆนะคะ จนขนาดที่ว่ามันมีมุกมุกนึงออกมานะคะ ก็จะมีผู้หญิงผู้ชายอยู่คู่หนึ่งเป็นแฟนกัน ผู้หญิงเนี่ยเขาไม่สบาย เขาจะบอกผู้ชายว่า感冒了ว่า感冒了ฉันไม่สบาย ฉันเป็นหวัดอะผู้ชายที่เป็นแฟนเนี่ยเขาก็ตอบผู้หญิงไปว่า喝点热水就好了喝点热水就好了หมายความว่าดื่มน้ำร้อนนิดหน่อยก็โอเคแล้ว เห็นไหมเป็นหวัดคนจีนเข้าใจว่าดื่มน้ำร้อนก็หาย เหตุการณ์นั้นจบไป มีอีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะ ผู้หญิงพูดกับแฟนว่า哎呦大姨妈来了我大姨妈来了肚子很疼อันนี้ออยเคยพูดไปแล้วเรื่องเป็นเมนพูดยังไงในคลิปที่แล้วใช่ไหมนะคะ大姨妈คุณป้าป้าแดงของเรานั่นเองนะคะ เมนนะคะเมนฉันมาฉันปวดท้อง大姨妈来了肚子很痛เอ้ยฉันปวดท้องมากเลยอ่ะแฟนผู้ชายก็บอกว่าอะไรคะ喝点热水就好了ดื่มน้ำร้อนหน่อยก็หายแล้วใช่ไหมพูดประโยคนี้อีกแล้วนะ พอมาอีกวันหนึ่งอ๋อ头好疼อ่ะ头好疼อ่ะแฟนผู้หญิงบอกว่าฉันปวดหัวจังเลยอ่ะผู้ชายก็พูดประโยคเดิมอีกค่ะว่า喝点热水就好了นางพูดเป็นอยู่ประโยคเดียว เรียกได้ว่าเป็นคำติดปากของคนจีนเลยนะคะ喝点热水就好了多喝热水ดื่มน้ำร้อนเยอะๆสิดื่มน้ำร้อนหน่อยก็หายแล้ว喝点热水就好了ปวดหัวปวดท้องเมนเป็นหวัด อะไรอย่างเงี้ย แฟนผู้ชายนางตอบมาแค่ประโยคเดียวทั้งหมดเลยว่า喝点热水就好了อันนี้แสดงให้เห็นว่าความคิดของคนจีนเนี่ย คิดว่าน้ำร้อนรักษาได้ทุกโรคหรือเปล่า <laughs> มันมีคนคิดแบบนี้จริงๆ หรือไม่อีกประเด็นหนึ่งที่เขาต้องการจะสื่อก็คือ คำพูดเขาเรียกอะไรคำพูดใส่ใจคำพูด take care เนี่ย มันไม่มีอย่างอื่นเลยเหรอ นอกจาก喝点热水就好了ผู้ชายคนนี้นางพูดอย่างอื่นไม่เป็นไง นางก็เลยเลือกพูดประโยคนี้ประโยคเดียว ก็คือดื่มน้ำร้อนหน่อยก็หายแล้ว จนมาอยู่วันหนึ่งค่ะ แฟนผู้หญิงนางบอกว่า我们分手吧 <laughs> แฟนผู้หญิงนางบอกว่า我们分手吧บอกเลิก นางบอกเลิกนะคะ เราเลิกกันเถอะ ผู้ชายนางตอบว่าอะไรคะ นางไม่ได้บอกว่า喝点热水就好了นะ นางรู้ว่านางจะเจ็บ นางจะเสียใจใช่ไหมนางก็บอกว่า不不不不我会难过ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เดี๋ยวผมจะเศร้านะ เดี๋ยวผมจะเสียใจนะ ผู้หญิงก็ใช้คำพูดนางตอบกลับค่ะว่า喝点热水就好了แกอกหักแกก็ดื่มน้ำร้อนสักหน่อยแกก็หายแล้วล่ะ เป็นการแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นมุกอะมุกตอบกลับแบบเจ็บๆอะเพราะว่าแฟนผู้ชายนาง ดูแลผู้หญิงด้วยคำพูดนี้คำพูดเดียว ตอนที่เลิกกัน ผู้หญิงนางก็ใช้คำพูดนี้ตอบกลับเหมือนกันนะคะ ว่าน้ำร้อนรักษาได้ทุกโรคทั้งโรคอกหักด้วย โรคอกหักน้ำร้อนก็รักษาได้เหมือนกัน ขนาดคนจีนเขายังมีความคิดมีมุกแบบนี้ออกมานะคะ ก็ถือว่าเป็นวัฒนธรรมการดื่มน้ำร้อน แล้วก็คำพูดที่ใช้ take care ก็จะเป็นให้ดื่มน้ำร้อนเยอะๆ ให้ดื่มน้ำร้อนสักหน่อยก็หายแล้วอะไรประมาณนี้ด้วยนะคะ ซึ่งคนไทยเราอาจจะไม่คุ้นเคยก็ได้เนาะ ถ้าเราไปอยู่จีนหรือเป็นสะใภ้จีนก็ต้องปรับตัวแล้วก็รู้วัฒนธรรมเล็กๆน้อยๆอันนี้เอาไว้นะคะ ครั้งต่อไปมีเรื่องสังคมจีนวัฒนธรรมจีนอะไรที่แบบออยรู้สึกว่าเราเป็นคนไทยแล้วเรารู้สึกว่าโอ้โห <laughs> อย่างนี้เลยเหรอ ก็จะเอามาแชร์กันอีกนะคะ หรือว่าใครมีประเด็นต่างๆที่แบบ มันมีประเด็นนี้ประเด็นนี้ด้วยนะ ความแตกต่างระหว่างไทยจีน อยากจะมาเมาท์มอยกันก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ วันนี้ออยไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ